สวัสดีครับ vlog คลิปนี้ผมมีลำโพงในแบบ สองจุดหนึ่ง จากทาง Creative ในรุ่น PEBBLE Plus มาแนะนำให้ได้ทำความรู้จักกัน เนื่องจากว่ามีการถามถึงกันเข้ามาเยอะ สอบถามไปทาง Creative Creative ก็จัดให้ทันที และหลังจากที่ได้ตัวจริงมาเปิดกล่องออกมากล่องวางอยู่ด้านหลัง ทีแรกตัวผมเองก็นึกนะ คิดนะเวลาที่ search ดูแล้วเห็นภาพจากหน้าเว็บหรืออะไรต่างๆ นึกว่าตู้ซับมันจะใหญ่กว่านี้พอเปิดออกมาจริงๆ เออ ขนาดมันกระทัดรัดดีแฮะ ถือว่าเป็นลำโพง สองจุดหนึ่ง ในแบบมินิมอลที่ประหยัดพื้นที่ในการจัดวาง เนื่องจากบางท่านอาจจะสนใจต้องการเสียงเบสหรือเสียงต่ำที่มันลงลึกหน่อยนึงนะครับ แล้วพอเป็น สองจุดศูนย์ ก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิว Pebble วี ทู Pebble Pro ตรงนี้ไป บางท่านอาจจะมองว่า เอ้ย เบสยังไม่พอ ถ้าเป็นตัว สองจุดหนึ่ง ล่ะเป็นอย่างไรบ้าง คราวนี้เราจะได้ลองฟังกันแล้วล่ะ แต่ก่อนที่จะลองฟังเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติต่างๆของมัน ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง สเปคเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับตัวตู้ซับตรงนี้นะ ความกว้างที่เห็นนะครับประมาณ สิบห้า เซน ด้านลึกประมาณ สิบเก้า เซน ด้านสูง ยี่สิบ เซน และตัวดอกซับอยู่ด้านล่างแบบนี้ออกแบบมาให้เสียงยิงลงพื้น ดอกซับขนาด สามจุดห้า นิ้ว ตอบสนองเริ่มต้นที่ห้าสิบ เฮิรตซ์ แต่ไม่ได้ระบุว่าสุดที่เท่าไหร่ จุดตัดที่ตรงไหนยังไงนะครับ ไม่ได้ระบุแต่บอกแค่ว่าทั้งเซตตรงนี้ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ไปจนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ส่วนตัวเล็กที่เป็น satellite ขนาด หนึ่ง นิ้วครึ่ง จะตอบสนองตั้งแต่ ยี่สิบ เฮิรตซ์ ไปจนถึง ยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ ก็หรือพูดง่ายๆว่ามันคือ full range นั่นเองนะครับ และสำหรับรายละเอียดต่างๆที่น่าสนใจมีอะไรบ้าง เรามาชมกันหน้าตาตามที่เห็นแบบนี้นะครับ แล้วก็การออกแบบก็มินิมอลจริงๆ วางบนโต๊ะตู้ซับ วางบนพื้น และประหยัดพื้นที่ไม่ต้องกลัวว่าจะเกะกะสำหรับบางท่านที่อยู่อพาร์ตเมนต์ไม่ได้ต้องการเปิดเสียงดังเวอร์วังมากมาย กับกำลังขับรวม สิบหก วัตต์ ถือว่าเพียงพอวางข้างโน้ตบุ๊กก็สวย วางข้างจอก็ดูดี นี่ขนาดที่บอกไปแล้วนะครับ ด้านลึก ด้านกว้าง ด้านสูงต่างๆ นิดนึงกับเรื่องของสีสันตัว Satellite เห็นในภาพแบบนี้เหมือนกับว่ามันมันวาวทั้งตัว แต่สำหรับตัวจริงนั้นเป็นแบบด้านๆนะครับ เฉพาะด้านหน้าเท่านั้นเองที่มันวาว ไหนๆก็ยกมาแล้ว บริเวณนี้ก็จะมีปุ่ม volume จะเรียกว่าปุ่ม เออ ก็ได้ กดได้ไหม กดไม่ได้ เป็น volume นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิด เปิดปิดในตัว คือจะมีเสียงคลิก แบบนี้ก็เปิดเสียงไป มี แอล อี ดี แสดงสถานะ ตัว ดอกลำโพงที่นี่ตัวเซตลำโพงตรงนี้ ไม่มี DAC ในตัวนะครับ จะต้องเชื่อมต่อผ่าน sound card หรืออุปกรณ์ที่ปล่อยสัญญาณเสียงออกมาเป็นอนาล็อกเท่านั้น ส่วนพอร์ต พอร์ตสาย ยู เอส บี ที่ให้มาสำหรับจ่ายไฟเลี้ยงเท่านั้นนะ ไม่สามารถต่อแบบ ยู เอส บี ปั๊บแล้วเสียงมาด้วยได้ เพราะมันไม่มี DAC ภายใน สายอีกเส้นหนึ่งที่ติดมาด้วยก็จะเป็นสายสำหรับต่อเข้าไปที่ตัวซับวูเฟอร์ซึ่งซับวูเฟอร์จะเป็นในลักษณะของ Passive Sub ตัวแอมทั้งหมดอยู่ที่นี่นะครับ ตัวมันโล่งๆ เป็นไม้ เอ็ม ดี เอฟ เคลือบผิวด้วย ไนล่อนไวนิลอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม้หนาประมาณ หก มิล รูระบายซับอยู่ที่นี่ มียางกันลื่นอยู่ด้วยนะ และรายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจยังมีอะไรอีกบ้างเรามาชมกันนะครับ เรื่องของตัว gain ตัวลำโพงจะมี gain ให้เลือก สอง สอง step gain L กับ gain High ซึ่งในส่วนของ gain High แนะนำว่าจะต้องต่ออะแดปเตอร์แยกหรือถ้าเกิดว่าเมนบอร์ดของคุณมีช่องที่ระบุว่ามากกว่า สอง แอมป์นะครับ จะต้องไปเสียบช่องนั้น เพราะอะไรทำไม เพราะเมื่อเปิด gain High กำลังวัตต์จะเพิ่มสูงขึ้น จากปกติสเปคปกติตัว Satellite จะ สองจุดสอง วัตต์ ฝั่งละ สองจุดสอง วัตต์รวมกันก็เป็น สี่จุดสอง ตัวตู้ซับ แปด วัตต์ ออกมาก็จะอยู่ที่ อ่าไม่ใช่ อ่าถูกแล้ว แปด วัตต์กับ สี่ วัตต์ สิบสอง วัตต์ เท่านั้นเอง และถ้าหากว่าเปิด gain High นะครับ มันจะกลายเป็น สี่ วัตต์ บวก สี่ วัตต์ ก็ แปด วัตต์ และตู้ซับอีก แปด วัตต์ รวมแล้ว peak ได้สูงสุด สิบหก วัตต์ด้วยกัน ดังนั้นถ้าหากว่าจะใช้ gain High ก็ควรที่จะนะครับดูคู่มือเมนบอร์ดด้วยว่าช่อง ยู เอส บี ที่เราเสียบเพื่อจ่ายไฟเลี้ยงให้กับมันจ่ายพอไหม เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดไฟไม่พอเสียงที่ได้มันจะออก แนวแบบว่าไม่เต็มกำลัง หรือบางทีอาจจะถึงขั้นมีเสียงพร่าก็ได้ เพราะอะไร เพราะแอมข้างในมีไฟเลี้ยงไม่พอนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีอะแดปเตอร์ที่จ่ายได้ สองจุดสี่ แอมป์หรือพอร์ต เมนบอร์ดจ่ายไม่พอ สองจุดสี่ แอมป์อย่างนี้ก็คงจะต้องมองหาอะแดปเตอร์เข้ามาช่วยเสริมอีกทีหนึ่ง ซึ่งทาง Creative ไม่ได้แถมมาให้ในกล่องนะครับ Creative ก็มีแนะนำนะว่าของเขาก็มีของเราก็มี นี่เรามีตัว สามสิบ วัตต์ พี ดี นะครับ Power Delivery ซึ่งช่อง Type A สามารถจ่ายได้สูงถึง สองจุดสี่ แอมป์หรือ Type C ก็ได้ อันนี้แล้วแต่หรือจะซื้อยี่ห้ออื่นก็ได้ ไม่ว่ากันอยู่แล้ว ตัวลำโพง Satellite ออกแบบมาให้มีมุมเอียง สี่สิบห้า องศา เพื่อให้ได้อรรถรสในการรับฟัง ไม่ว่าจะฟังเพลงหรือจะดูหนังอะไรต่างๆ แบบเต็มความสามารถเต็มประสิทธิภาพที่สุด เพราะอะไร เพราะเมื่อเราวางบนโต๊ะ มันเอียง สี่สิบห้า เสียงก็จะยิงเข้ามาบริเวณหูของเราหรือในตำแหน่งของหูของเรา ตรงๆมากที่สุดนั่นเองก็เหมือนกับคนที่เล่นเครื่องเสียงเวลามีลำโพงก็ต้องไปซื้อขาวางลำโพงเพื่อยกระดับมาให้มันอยู่ระดับเดียวกับหูซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่เรารับเสียงได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับยังมีอะไรอีกบ้างที่น่าสนใจอ๋อเรื่องของความยาวสายสายที่ต่อไปตู้ซับยาว หนึ่งจุดแปด เมตรก็น่าจะเพียงพอคงไม่มีใครใช้งานโต๊ะที่สูงเกิน หนึ่งจุดแปด เมตรมั้ง ส่วนสายที่ ยาวสายระหว่างลำโพงซ้ายกับลำโพงขวาความยาว หนึ่งจุดสอง เมตรสายแจ็ค สามจุดห้า มอมอ หนึ่งจุดสอง เมตรรวมทั้งสาย ยู เอส บี ด้วยสำหรับความยาวสายระหว่างลำโพง หนึ่งจุดสอง เมตรนี่บางท่านอาจจะมองว่าสั้นไปหรือเปล่าบอกเลยว่าเพียงพอแล้วล่ะเพราะออกแบบมาให้วางอยู่ข้างจอหรือวางข้างโน้ตบุ๊กคงไม่ได้วางห่างเป็นแบบเหมือนลำโพงบ้านลำโพง พี เอ อะไรแบบนี้นะออกแบบมาในลักษณะของมินิมอลนะครับ แล้ว ตัวสเปคเปรียบเทียบนิดนึงแล้วกันสำหรับหลายๆท่านอาจจะเล็งว่าเออไปทางไหนดี Pebble Plus Pebble Pebble วี ทู และ Pebble วี สาม ความแตกต่างของแต่ละตัวดูเอาจากสเปคและกันที่ผมจะให้ดูคร่าวๆก็คือในส่วนของตัว Pebble Plus กับตัว Pebble ลำโพง Satellite จะเหมือนเหมือนกันคือมันไม่มี Passive Radiator ส่วน วี ทู และ วี สาม จะมี Passive Radiator คำว่า Passive Radiator มันคืออะไรต้องชมตรงนี้สำหรับนี่คือตัว Pro ที่อยู่ในมือผมด้านหลังมันจะมีแผ่นที่กระเพื่อมกระเพื่อมนะครับคือเป็นตัวช่วยเสริมเพิ่ม เสียงในช่วงคลื่นความถี่ต่ำหรือที่เราพูดกันติดปากว่าเพิ่มเสียงเบส แต่ตรงนี้นะครับขนาดก็จะใหญ่กว่าด้วยอันนี้ขนาดจะประมาณสองนิ้วในขณะที่นี่ประมาณนิ้วครึ่งและเห็นไหมว่ามันไม่มี Passive Radiator เหตุผลว่าทำไมถึงไม่มี Passive เพราะตัวนี้มันมีตู้ซับมาให้ก็ รับมือกับเสียงคลื่นความถี่ต่ำจากที่นี่แทนแล้วนั่นเองนะก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วล่ะนะครับสำหรับกับในส่วนของตัว Pebble Plus ส่วนอารมณ์เสียงของมันจะเป็นอย่างไรบ้างจะสว่างจะสุขสว่างไสวกรุ้งกริ้งโปร่งสบายเหมือนที่เคยฟังจาก Pebble วี ทู รวมทั้ง Pebble Pro ที่อยู่ในมือผมตรงนี้หรือเปล่าและคราวนี้พอมันมีตู้ซับ เสียงเบส Deep Bass จะเป็นอย่างไรบ้างเริ่มต้นที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ตรงนี้ Full Range และ การเปรียบเทียบแน่นอนเดี๋ยวเราจะต้องเปิดเปรียบเทียบกับตัว Pro ตรงนี้แหละที่หลายคนสงสัยว่าอารมณ์เบสระหว่างมี Passive Radiator กับมีตู้ซับแยกแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะครับก็ กด Subscribe รอเอาไว้ได้เลยกดกระดิ่งด้วยมันจะได้แจ้งเตือนไม่มีอะไรแล้วงั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลากันรับชมนะครับขอบคุณ Creative ที่เอื้อเฟื้อผลิตภัณฑ์มาให้ได้ทดสอบด้วยดีเสมอมาแค่นี้แหละแล้วเจอกันครับผมบายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't do.